สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่บนต้นทุเรียนนะคะ กำลังโยง กิ่งลูกทุเรียนอยู่ค่ะ ผูกโยงอยู่นะคะ เมื่อวานนะคะ ลมพัดเมื่อวานก็คือฝนตกหนักๆเลยนะคะ2 วันมาแล้ว แล้วก็ ลูกก็ร่วงเยอะ แล้วทีนี้ลูกที่โตๆแล้วเราก็กลัวว่ามันจะร่วงนะคะ จะหล่นลงไปอีกที่เหลืออยู่นะคะ ก็เลย มาผูกโยงกิ่งกันค่ะ นี่ค่ะ ผูกโยงแบบภาคใต้นะคะ นี่ค่ะ จะผูกกันแบบนี้นะคะ เราไม่ได้เต้าลูกนะคะ เราผูกแต่กิ่งอย่างเดียวค่ะ ซึ่งพอผูกไปแล้วนะคะ เรามั่นใจนะคะว่า จะต้องไม่ร่วงนะคะ อย่างลมมาอย่างแกว่งอย่างเงี้ย ยังได้ยังลูกเล็กๆอยู่นะคะ เราก็ประมาณนี้ไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวพอลูกโตมันก็ อาจจะขยับเชือกนิดนึงอะไรเงี้ย มีปุ่มไว้ให้ขยับไปหน้าไปหลังได้นิดนึง ตรงนั้นก็คือเหมือนกับว่าเราผูกตรงนี้ไว้ไม่ให้แน่นเยอะเกินไปนะคะ แต่ว่าก็มั่นใจนะ ลมพัดมาก็ยังอยู่ได้ค่ะ ถ้าเราผูกไปแล้วเราไม่มั่นใจวันหลังเราก็มาดูใหม่อีกรอบนึงนะคะ นี่ค่ะ เพราะมันเหลือไม่เยอะเลยอีกอย่างหนึ่งเสียดายนะคะ กลัวว่ากิ่ง จะฉีกจะหักนะคะ อย่างกิ่งล่างนะคะที่เห็นนะคะเนี่ยค่ะ ก็ผูกเชือกไว้นะคะ พอตัดเชือกเก่าๆออกไปก็จะเห็นว่ากิ่งนะถึงดินเลยนะ ถึงพื้นดินเลย แล้วก็ จะเอาใบออกเยอะก็ไม่ได้นะคะ หลายๆท่านก็บอกว่าทำไมสวนเราทุเรียนมัน ใบมันเยอะจังเลยนะคะ ทุเรียนมันต้องใช้ใบเยอะนะคะ 200-300 ใบโน่นนะคะ ถึงจะได้ ปริมาณที่จะเลี้ยงทุเรียนได้1ลูกนะคะ 300 กว่าใบต่อ1ลูก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเก็บใบไว้ก่อนค่ะ เผื่อบางทีนะคะ ฝนตกหนักๆ ใบของเราโดนไรแดงหรือว่าโดนเพลี้ยหอยมันก็จะร่วงอีกนะคะ เราก็เลยต้องเก็บไว้ในปริมาณที่เยอะไว้ก่อนนะคะ จะเห็นว่าสวนของเรานี่ใบมันจะเยอะกว่าสวนอื่นนะคะ ถ้าดูกันก็จะเห็นว่าใบดกใบหนาเกินนะคะ ทำไมไม่เอาให้ออกเยอะ พอฝนตกอย่างเงี้ยค่ะ ร่วงเยอะเลยค่ะ ใบก็ร่วงนะคะ ทีนี้เราก็ต้องเก็บไว้อีกหน่อยหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ไว้ให้มันปรุงแต่งอาหารนะคะ แล้วก็ด้วยปริมาณลูกต้นนี้ลูกมันค่อนข้างจะเยอะนะคะ เราก็ต้องให้ดกให้หนาไว้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ การผูกโยงกิ่งของภาคใต้นะ จะผูกแบบนี้เป็นหลักนะคะ ถ้าเต้าลูกนี่จะเห็นมีอยู่บ้างนะคะ แถวแถวจังหวัดชุมพรนะคะ เห็นเขามีการเต้าลูกไว้บ้างเหมือนกัน แต่เราใช้วิธีนี้มาตั้งแต่โบราณเลยนะคะ ก็เลยต้องผูกตามเขาค่ะ ก็ดูนะถ้าไหนหย่อนเราก็มาผูกใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ผูกเองทำเองบางทีกิ่งนึงก็ผูกเป็นชั่วโมงนะคะ ไม่เข้าล็อกค่ะทำไปแล้วเอ๊ะไม่ได้ พอใครผ่านไปผ่านมามาบอกว่าผูกอย่างนี้ไม่ได้นะผิดวิธีแก้ใหม่อีกค่ะ ผูกไปลองไป บางทีลงไปดูข้างล่างแล้วไม่สวยอ่ะ แกะอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ต้นนี้เป็นชั่วโมงแล้วค่ะ ยังได้ไม่ถึงครึ่งต้นเลยค่ะกิ่งล่างๆยังไม่ได้ผูกเลยนะคะนน แล้วก็เนี่ยมีเชือกสีแดงๆอยู่นะ เชือกที่เราผูกโยงกิ่งไว้อย่าให้กิ่งมันฉีกก็ยังมีอยู่นะ สวนนี้อาจจะรกๆรุงรังไปหน่อยนะคะ แต่ก็ สูตรใครสูตรมันค่ะอย่างที่ว่านะคะ ถนัดแบบไหนก็แบบนั้นเลยค่ะ แต่ต้องดูในความ พื้นฐานของผลผลิตด้วยนะคะ ถ้าเราแต่งกิ่งออกเยอะ หลักๆเลยหลายๆท่านถามทำไมพี่กิ่งของพี่ค่อนข้างจะเยอะ คือบางทีเราปีนนะคะผู้หญิงอะค่ะเวลาเราปีนต้นทุเรียนนะคะบางทีระยะห่างของเท้าของขาเนี่ยเราก้าวไม่ถึงอะไม่เหมือนผู้ชายนะเขาก็ปรับตัวขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยแต่เราผู้หญิงเราก็ต้องมีกิ่งไว้เหยียบกิ่งถัดไปหรือว่าเหยียบโยงกิ่งอย่างเงี้ยได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าความปลอดภัยมันก็ต้องมีเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดเราตัดแต่งกิ่งออกหมดมีอย่างเดียวเราต้องจ้างเขาอย่างเดียวเลยเวลา ตัดแต่งกิ่งหรือว่าโยงลูกทุเรียนนะคะ อันนี้เราก็อยากทำเองบ้างนะคะเพราะว่ามันมีไม่กี่ต้นนะคะแค่50-60 ต้นนะคะก็ทำเองบ้างถ่ายรูปไปมั่ง ถ่าย YouTube เล่นไปมั่งค่ะ ค่ะ